สวัสดีค่ะ วันนี้พาทุกคนมาทำเมนู ผัดเผ็ดปลากรอบค่ะทุกคน เรามีเครื่องแกงใต้นะคะ เครื่องผัดเผ็ดแกงใต้ค่ะ แล้วก็มีถั่วนะคะ มีพริกนะคะ หั่นซอยไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ใบมะกรูดฉีกค่ะ มีพริกหวานนะคะ หรือพริกหยวกนะคะ ปลาทอดกรอบที่เราทอดไว้เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน มาผัดกันเลยค่ะ เติมน้ำมันลงไปประมาณสองช้อนโต๊ะนะคะ เอาเครื่องแกงนะคะของเรานะ ลงไปผัดค่ะ ผัดเครื่องแกงเข้ากันดีแล้ว ก็เติมปลาทอดกรอบของเราลงไปเลยค่ะ ตามด้วยถั่วนะคะ แล้วก็พริกหั่นซอยของเราค่ะ ใบมะกรูด พริกหยวกหรือพริกหวานนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ปรุงรสด้วยน้ำตาลนะคะ ซีอิ๊วขาว ใครชอบน้ำปลาก็ใส่น้ำปลาลงไปได้ค่ะ รสดีค่ะ ชอบก็ใส่ ไม่ชอบไม่ต้องใส่ค่ะ เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยค่ะทุกคน เมนูง่ายๆนะคะ ฉบับของคนต่างแดนค่ะ เป็นไงคะ ออกมาหน้าตาน่าทานใช่ไหมล่ะคะ ผัดเผ็ดปลากรอบของเรานะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ ปลากรอบของเราไม่มีก้างนะคะทุกคน มามาค่ะ มาทานด้วยกันนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าดูแลสุขภาพรักกันให้มากๆ สวัสดีค่ะ